พบกันกับ B-INNOTECH Update นะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของกองทุน B-INNOTECH นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกองทุนนี้เนี่ยถือเป็นกองทุนที่สร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่อนข้างดี วันนี้เราจะมารายงานความคืบหน้านะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แนวโน้มอนาคตของธุรกิจที่กองทุนไปลงทุนเนี่ยมีแนวโน้มเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขอพูดว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยตอนนี้มันมีความผันผวนมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอเมริกานะครับที่ตอนนี้เนี่ยการปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเนี่ยทำให้มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะชะลอตัวในอนาคตนะครับขณะที่ทางการจีนเนี่ยก็มีความเสี่ยงในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนเองนะครับแล้วก็ในประเทศเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องภาคอสังหาริมทรัพย์ที่มีความเสี่ยงด้านการชำระหนี้มากขึ้น หรือว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างประชากรของคนจีนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีอายุเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้จีนเนี่ยอาจจะเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับความผันผวนที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้การลงทุนหลังจากนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากขึ้นนะครับเราในฐานะกองทุนบัวหลวงเนี่ยก็ยังแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยมีการกระจายความเสี่ยงไปยังเงินสด ตราสารหนี้แล้วก็ตราสารทุนในสัดส่วนต่างๆนะครับสำหรับนักลงทุนที่มีแผนที่จะลงทุนในหุ้นอยู่นะครับแล้วก็กำลังพิจารณาว่าจะลงทุนในตลาดหุ้นใดดีนะครับเรามองว่ากองทุน B-INNOTECH เนี่ยก็จะเป็นกองทุนที่เรายังสามารถลงทุนได้ แล้วก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะครับซึ่งเหตุผลมีอะไรบ้างวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับกองทุน B-INNOTECH เนี่ยก็ถือเป็น Feeder Fund นะครับที่มีการลงทุนในกองทุนปลายทางที่ชื่อว่า Fidelity Global Technology Fund นะครับซึ่งถือเป็นกองทุนที่เน้นการลงทุนในบริษัทที่มีการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการลงทุนในบริษัทที่เป็นเทคโนโลยีนะครับที่มีสัดส่วนกว่า 60% ของพอร์ตการลงทุนนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยกองทุนเนี่ยเวลาคัดเลือกบริษัทเนี่ยเขาก็จะเน้นการลงทุนในบริษัทที่มีแนวโน้มเติบโตระยะยาวนะครับโดยที่ทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะพิจารณาการลงทุนในบริษัทที่มีแนวโน้มเติบโตติดต่อกันเนี่ย3ปีขึ้นไป เราอาจจะเห็นว่าถึงแม้เศรษฐกิจโลกโดยรวมเนี่ยมันมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับอาจจะมีแนวโน้มชะลอตัวเนี่ยแต่ว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยกลับมีราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะหุ้นสหรัฐแล้วก็หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยที่มีการปรับขึ้นของราคาเนี่ยสวนตลาดแล้วก็โดดเด่นกว่ากลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆค่อนข้างมากนะครับ โดยดัชนี S&P 500 ในปีนี้นะครับถ้าเรามองเผินๆเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าตลาดเนี่ยให้ผลตอบแทนในปีนี้ไปแล้วกว่า 18% นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยราคาที่มันปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากหุ้นกลุ่มใหญ่ 5 อันดับแรกรวมถึงหุ้นรองลงมาที่เป็นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับซึ่งถ้าเราไม่มีการพิจารณาหุ้น 5 ตัวแรกนะครับซึ่งได้แก่หุ้นของ Apple Microsoft Alphabet Amazon แล้วก็ Berkshire Hathaway เนี่ยจะพบว่าหุ้นของดัชนี S&P 500 ตัวที่เหลือเนี่ยให้ผลตอบแทนเหลือเพียง 10% เท่านั้นครับตรงนี้อาจจะดูน่าแปลกใจนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นที่ปรับขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ไร้เหตุผลซะทีเดียวนะครับเพราะว่า ตลาดเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมีการปรับเพิ่มคาดการณ์ของหุ้นกลุ่ม IT แล้วก็กลุ่ม Communication Service เนี่ยมีการปรับเพิ่มคาดการณ์ของกำไรไปแล้วเนี่ย 15-16% ในปีนี้นะครับถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นเนี่ยที่ตลาดมีการปรับคาดการณ์อัตรากำไรเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 2 กลุ่มนี้ค่อนข้างมากนะครับซึ่งเหตุผลของการปรับเพิ่มคาดการณ์กำไรของกลุ่มเทคโนโลยีกลุ่มนี้เนี่ยก็เดาไม่ยากนะครับว่าเกิดจากการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับโดยเฉพาะเทคโนโลยีที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเรียกว่า generative AI นะครับซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับภาคธุรกิจได้แล้วจริงๆนะครับซึ่ง generative AI เนี่ยก็จะต่างจากเทคโนโลยี AI แบบเดิม หรือที่เราเรียกว่า predictive AI นะครับตรงที่ AI แบบเดิมเนี่ยจะมีการใช้ข้อมูลในอดีตมาประมวลผลเพื่อพยากรณ์ผลลัพธ์ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับขณะที่ generative AI เนี่ยมีการใช้ข้อมูลนำมาเพื่อประมวลผลวิเคราะห์ แล้วสามารถสร้างเป็นข้อมูลใหม่ๆได้อีก หรือว่าสร้างเป็น content solution ใหม่ๆก็ได้ ซึ่งสามารถนำไปใช้งานได้จริงนะครับตัวอย่างที่ชัดเจนของ generative AI ที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เนี่ยก็คือ ChatGPT นะครับซึ่งก็คืออัลกอริทึมที่มีความสามารถในการประมวลผลแล้วก็สื่อสารกับเราได้ เหมือนกับว่าเรากำลังนั่งคุยอยู่กับคนที่ฉลาดมากๆ แล้วก็ยังสามารถนำเสนอไอเดียต่างๆ ให้กับเราได้ด้วยนะครับซึ่ง ChatGPT เนี่ยถ้าเราไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็จะมีshowcase ที่เด่นๆ อยู่หลายกรณีเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ChatGPT เนี่ยสามารถออกจดหมาย แล้วก็ออกเอกสารทางการต่างๆนะครับหรือว่าเขาเนี่ยสามารถแต่งประโยคที่ใช้ภาษาในสไตล์ที่คนมีชื่อเสียงบางคนใช้ได้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ย ChatGPT ยังสามารถแก้บั๊กของโปรแกรมบางโปรแกรมที่มีปัญหาได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นมาเด่นมากเนี่ยก็คือ ChatGPT เนี่ยสามารถให้คำแนะนำกับคู่รักที่มีปัญหาได้นะครับ ไม่ได้หมายถึงผมนะครับ หมายถึงเพื่อนๆ กลับมาที่กองทุน B-INNOTECH นะครับ ถ้าเรามาดูผลการดำเนินงานของกองทุนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นกองทุนที่ให้ผลตอบแทนโดดเด่นมากนะครับ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยกองทุน B-INNOTECH เนี่ยให้ผลตอบแทนสูงถึง 25.26%ต่อปีนะครับ แล้วถ้าเรามองย้อนหลัง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกองทุน B-INNOTECH เนี่ยให้ผลตอบแทนสูงถึง 15.16%ต่อปีนะครับถ้าจะยกตัวอย่างของบริษัทที่กองทุนไปลงทุนอันดับต้นๆเนี่ยก็อาจจะมีทั้งบริษัทที่เราสามารถเข้าใจได้ง่าย ๆ ไม่ยากนะครับ อย่างเช่น Apple เนี่ยก็เน้นการขายอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือว่า MacBook นะครับหรือว่าบริษัท Alphabet เนี่ยที่เน้นสร้างรายได้จากโฆษณาใน Search Engine อย่าง Google นะครับแต่มาวันนี้เนี่ยเราอยากจะกล่าวถึงบางบริษัทที่อาจจะมีรายละเอียดลึกลงไปบ้างละกันนะครับบริษัทแรกนะครับก็คือ Microsoft นะครับซึ่งเป็นบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นะครับซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นผู้ให้บริการหลักๆเนี่ยพวก Windows หรือว่า Microsoft Office นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย Microsoft เนี่ยมีธุรกิจที่ชื่อว่า Intelligent Cloud เนี่ยซึ่งสร้างรายได้มากกว่ากลุ่ม Windows แล้วก็ Office อีกนะครับซึ่ง Intelligent Cloud ตรงนี้เนี่ยสร้างรายได้ให้กับ Microsoft ปีหนึ่งเนี่ยสัดส่วนประมาณ 42% ของรายได้โดยรวมนะครับ Intelligent Cloud เนี่ยก็จะทำหน้าที่เปรียบเสมือน CPU ให้กับผู้ใช้งานนะครับ โดยที่ผู้ใช้งานเนี่ยอาจจะส่งคำสั่ง แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวให้กับทาง Cloud ส่วนตัว Cloud เนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ทั้งเก็บข้อมูลประมวลผลแล้วก็แสดงผลลัพธ์ให้กับผู้ใช้งานปลายทางนะครับ แล้วก็ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับ Microsoft เนี่ยก็คือธุรกิจใหม่มาแรงอย่าง ChatGPT ที่เรากล่าวถึงนั่นเองนะครับ ซึ่ง Microsoft เองเนี่ยก็ได้มีการใส่เงินลงทุนไปในบริษัทต้นทางที่ชื่อว่า OpenAI เนี่ยเป็นจำนวนเงินสูงถึง 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ บริษัทต่อมานะครับก็คือ Amazon นะครับซึ่งเป็นธุรกิจ e-commerce ยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าบริษัทนี้เนี่ยทำธุรกิจขายของออนไลน์เป็นหลักนะครับแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยแหล่งกำไรของ Amazon เนี่ยมาจากธุรกิจที่ชื่อว่า Amazon Web Service นะครับซึ่งถ้าไม่มี Amazon Web Service เนี่ยธุรกิจของบริษัทก็อาจจะขาดทุนก็ได้นะครับธุรกิจ Amazon Web Service เนี่ยก็เปรียบเสมือนคู่แข่งโดยตรงกับ Intelligent Cloud ของ Microsoft นะครับที่มีการให้บริการโซลูชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data Storage นะครับ Cloud Processing Operation รวมถึงการป้องกันพวก Cyber Security นะครับ บริษัทสุดท้ายที่จะพูดถึงนะครับก็คือบริษัทไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Company หรือที่เราเรียกกันว่า TSMC นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือเป็นโรงงานผลิตชิปของโลกนะครับที่มีความสามารถในการผลิตชิปที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกได้แล้วนะครับซึ่งรายได้กว่าครึ่งหนึ่งของ TSMC เนี่ยก็มาจากจุดแข็งของเขาเอง ซึ่งก็คือความสามารถในการผลิตชิปที่มีขนาดเล็กเพียง 5 นาโนเมตร แล้วก็ 7 นาโนเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยในตอนนี้เนี่ย iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งประกาศออกมาเนี่ยก็จะมีการใช้ชิปนะครับที่มีขนาดใหม่ แล้วก็เล็กที่สุดที่ 3 นาโนเมตรตามที่ลือกันไว้จริงๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวเพิ่มรายได้แล้วก็เพิ่มกำไรให้กับ TSMC ได้อย่างมหาศาลนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตกองทุน B-INNOTECH นะครับ ส่วนรอบหน้าเนี่ยเราจะมีกองทุนอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมยังไงรอติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ